สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมวันนี้ จะมารีวิว พระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ทุก ท่านได้รับชมนะครับผม เป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟโบราณนะครับผมวันนี้ เหรียญหันข้างรุ่นแรก เหรียญหันข้างรุ่นแรกนะครับผม หลวงปู่ฝั้นปสาโทเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณนะครับผม รุ่นแรกวัดศรีธรรมรัตน์อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมนี่โค้ด3หลักนะครับผม นี่โค้ดด้วยครับผม ต่อโค้ดทุกเหรียญครับผม วัดศรีธรรมรัตน์นะครับอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม หลวงปู่ฝั้นปสาโทนะครับผม เนื้อทองแดง ผิวไฟโบราณครับ ครับผม พุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับพิธีใหญ่นะครับผม นะครับ ให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมเลยครับ วันนี้มารีวิวพระเครื่อง ดึกนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผม พระใหม่ เพิ่งออกเดือนมีนาเนี่ยครับผม ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่มาเยี่ยมชมบุญ Channel นะครับ ในการรีวิวพระเครื่อง